สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับจะนำเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เป็นเหรียญรุ่นรวมใจสามัคคีนะครับ ออกเมื่อปีพศสองห้าสองหนึ่งนะครับเป็นเหรียญของหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับด้านหลังจะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับในการสร้างก็มีเนื้อทองคำห้าสิบเหรียญเนื้อเงินสองร้อยเหรียญเนื้อทองแดงจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ สร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าสองหนึ่ง นะครับจัดสร้างโดยพลตรีหม่อมราชวงศ์ธงชัยชยางกูลประธานในการจัดสร้างนะครับ และนายเสนอเมธานีประธานลูกเสือชาวบ้านรุ่นที่สิบเขตบางเขน และคณะกรรมการลูกเสือชาวบ้านจังหวัดปทุมธานี ร่วมกันจัดสร้าง ด้านหลังจะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าฉลองพระองค์ชุดลูกเสือนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับที่สวยงามแล้วก็ด้านหลังเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ราคาเล่นหากันก็อยู่หลักร้อยนะครับไม่แพงมากนะครับแต่ก็ไม่ค่อยพบเจอนะครับเหรียญรุ่นนี้ เหรียญรุ่นนี้เท่าที่ผมพบเจอนะครับก็ยังไม่เจอของเก๊นะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอก็สามารถเช่าหากันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูเหรียญกันนะครับ ใบหน้าหลวงปู่นะครับรุ่นนี้นะครับแกะได้ให้สวยงามนะครับผม ตัวอักษรนะครับคมชัดนะครับ ผิวเรียบตึงนะครับตามเบสิกเหรียญเลยนะครับ นี่ครับผิวเรียบตัวอักษรคมชัด ด้านขอบเหรียญนะครับก็จะมีเส้นๆนะครับเป็นเส้นวงของขอบเหรียญนะครับ เป็น slope ลงมานะครับ เป็นลักษณะเหรียญที่สวยงามนะครับเหรียญแท้นะครับ เรียบตึงนะครับคมชัด แกะพิมพ์ได้สวยงามนะครับด้านหน้า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับผม ฉลองพระองค์ชุดลูกเสือนะครับชุดลูกเสือชาวบ้าน แกะพิมพ์ได้สวยงามนะครับ ลักษณะพิมพ์ก็ชัดเจนนะครับ คมชัด รายละเอียดของตัวหนังสือนะครับ คมชัดนะครับ แล้วก็ผิวเหรียญจะเรียบตึงนะครับ ชุดฉลองพระองค์นะครับก็จะมีรายละเอียดที่สวยงามนะครับผม ตัวหนังสือนะครับรวมใจสามัคคีก็จะคมชัดนะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญสวยอีกหนึ่งเหรียญนะครับน่าเก็บสะสมนะครับ ขอบเหรียญด้านหลังนะครับก็จะมีวงรอบขอบเหรียญเหมือนกันนะครับ ตัวลายนะครับลวดลาย นี่ครับตัวอักษรนั้นคมชัดมากนะครับ ผิวเรียบตึง เดี๋ยวเราลองมาดูขอบกันนะครับ ขอบตัดในยุคปีพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เหรียญค่อนข้างหนานะครับ เหรียญนี้ ดูขอบตัดนะครับ ลักษณะของขอบตัด ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น มีเส้น เส้นรอบวงนะครับ เส้นรอบวงเหรียญ แล้วก็จะมีลักษณะลาดลงมานะครับ ดูลักษณะของเหรียญแท้นะครับ ก็น่าจะดูไม่ยากนะครับ รุ่นนี้ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ มีขอบเหรียญด้านในนะครับ แล้วก็ลักษณะสโลปลงมานะครับ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ